สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมมาใหม่นะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาใหม่หรือว่ากำลังตามหาเกมมาใหม่ก็สามารถดูเกมจากที่ไปได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้ไม่ใช่แค่เกมมาใหม่อย่างเดียวนะเป็นเกมที่คุณภาพเยี่ยมด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมมาใหม่ด้วยอยากได้เกมที่มันน่าเล่นด้วยก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะคัดสรรให้เพื่อนๆอย่างดีนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากแล้วครับผม โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go ชื่อเกมอยู่ช่องคอมเมนต์นะ เกมอันดับที่ 10 เมยานการี Mobile Gangster ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนว Open World ก็นี่เลยต้องบอกว่าเกมนี้เอาไปคล้ายเกมแนว GTA ว่างั้นเถอะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีฉาก cutscene ในเรื่อง คือแน่นอนว่าจะมีภารกิจในเรื่องให้เราเล่นด้วย ซึ่งแน่นอนจะมียานพาหนะหลากหลายครับผมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากเกมนี้ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนว GTA ภาพสวยสไตล์อินเดียเนี่ยนี่แล้วก็ผมลูกเล่นฮามากเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 9 Archers War สำหรับใครชอบในเกมใน MMO ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะ ตอนนี้เกมอัปเดตมาใหม่ก็คือเพิ่มบอส เพิ่ม dungeon แล้วก็ลูกเล่นอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าใครได้ชอบในเกมแนวที่แบบกว้างๆแบบ Unreal Engine 4 ทีเดียวก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมมันมาพร้อมกับ Unreal Engine 4 นะทำให้ภาพหรือว่ากราฟิกในเกมเนี่ยสวยงามอลังการงานสร้างครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวละครในเกมเนี่ยคือมาจากหลายๆเผ่าให้เราเลือกเล่นด้วยนะ เราสามารถเลือกสมบัติได้ครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถและก็ skill เฉพาะด้วย แต่ต้องบอกกันว่า skill แต่ละเผ่าเนี่ยคืออลังการงานสร้างมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมมาทำสงครามต่างๆ ก็เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นกันครับผม เกมอันดับที่ 8 Motors Brazil Online ครับผมเกมแนวขับรถชิวๆซึ่งในเกมนี่คือจะพาเราไปชิวที่บราซิลนะ <laughs> หมายถึงในเกมนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ในโหมดออฟไลน์หรือเราสามารถเล่นในโหมดออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ คือจะมีลูกเล่นหรือว่าชุดแฟชั่นต่างๆให้เราปรับแต่งเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือจะมีรถมอเตอร์ไซค์ให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะด้วยเหมือนกัน คือเราสามารถเลือกได้ตามชอบเลยคือจะมีหลากหลายแนวมากๆซึ่งแน่นอนเกมนี่คือสำหรับใครที่ได้เกมแนวที่เล่นชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเพื่อนๆสามารถเอาเกมไปติดเครื่องเข้าไปได้ ใช่ ถ้ายกล้อในเกมนี้ก็อาจจะเจอสภาพแบบเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> ซึ่งเกมนี่คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นได้นะ ใช้เน็ตก็เล่นได้ ไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 7 Racing Car Kanjozoku เกมแข่งรถภาพสวยจัดจ้านนะสำหรับใครชอบในเกมรถแข่งพันด่านก็เกมนี้บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งเกมไม่เคยเป็นเกมแนวแข่งรถสไตล์ญี่ปุ่นก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถปรับแต่งรถของเราได้ คือแต่งได้หลากหลายรูปแบบเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นด้วย แน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเล่นคนเดียวในโหมดออฟไลน์ก็ได้ หรือถ้าใครอยากเล่นในโหมดออนไลน์ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ เพราะในเกมคือจะมีโหมดการจัดอันดับด้วยนะ คือแน่นอนว่าจะมีโหมด PVP ให้เราเนี่ยเล่นด้วย เพราะงั้นสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมรถแข่งที่เอาเล่นตอนว่างก็เกมนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยครับผม แต่ต้องบอกเพื่อนๆกันว่าเกมนี้ใช้เน็ตก็เล่นได้ ไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 6 Uncharted Waters Origin ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมโจรสลัดก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวต่อสู้แนวโจรสลัดนะ เราจะได้สำรวจทะเลมากมายในเกมนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแบบในเกมนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะ บอกเลยว่ามีการต่อสู้หลากหลายแบบมาก คือไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือไปต่อสู้กันที่เรือนะ หรือว่าแบบมาระห่ำก็คือเอาเรือชนกันเลยก็มีนะ ซึ่งแน่นอนจะมีการต่อสู้หลากหลายรูปแบบก็ผมอย่างที่บอกนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีเรือเองหลากหลายแบบมากให้เราเนี่ยเล่นนะ ถ้าชอบในเกมโจรสลัดหรือว่าชอบในเกมแนว MMORPG ก็เกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพก็สวยด้วย เพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวโจรสลัดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยเอาเรื่องเหมือนกันนะ แน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผมมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ เกมอันดับที่ 5 Wuthering Waves เป็นเกมในแอคชั่นต่อสู้สุดเดือดนะ ซึ่งเกมได้มาพร้อมกับ map ที่กว้างใหญ่มากๆเลย เพราะเกมได้เป็นเกมแนว Open World ครับผม ซึ่งในเกมก็คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเยอะมากเลยนะ คือแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็จะมี skill แตกต่างกันออกไปด้วย แต่ถ้าบอกเกมนี้คือมันมากๆเลยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้ เล่นเกมเอามันอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันครับผม ซึ่งเกมก็คือจะมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆด้วย ภาพก็สวยอีกต่างหาก ถ้าชอบในเกมมาต่อสู้สไตล์อนิเมะก็นี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้คือจะมีพวกเหล่า monster หรือว่าเหล่าบอสต่างๆ ให้เราต่อสู้เนี่ยคือมากมาย แล้วก็ผมเกมอย่างที่บอกนะคือภาพสวยอลังการงานสร้างมาก คือไม่ต้องคิดอะไรมากเกมนี้ เข้ามาในเกมแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าบอสสุดเดือดได้เลยนะ คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอนิเมะก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ Open World ทีเดียวนะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 4 Car X Street ก็ผมเกมแข่งรถมาใหม่สุดอลังการงานสร้างนะสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้อยู่บอกเลยว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะ ซึ่งงานภาพหรือว่างานกราฟิกในเกมเนี่ยคือจัดจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ถ้าใครที่กำลังมองหาเกมในแข่งรถเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็เกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งในเกมนี่คือ map กว้างใหญ่มากๆครับผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Open World ทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าเกมมันคือแหวกแนวมากๆเลยนะแล้วก็จะมีลูกเล่นหรือว่างานเอเวนต์ต่างๆในเกมเยอะด้วย ซึ่งในเกมก็คือเราสามารถปรับแต่งรถได้หลากหลายรูปแบบอยู่แล้วนะ คือจะมีลูกเล่นให้เราแต่งเยอะมากๆเลย ถ้ากำลังมองหาเกมในแข่งรถที่มีระบบครบเครื่อง คือไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม ระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลย เกมอันดับที่ 3 Block Crime Sandbox Pixel RPG ครับผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนว GTA สุดเจ๋งนะ บอกได้ว่าเกมนี้เป็นเกม GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ 32 คนเลยทีเดียว ซึ่งในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ คือในเกมเนี่ยจะมีอาชีพให้เราเนี่ยเล่นด้วย ที่สำคัญในเกมนี่คือจะมีในเรื่องให้เราเล่นเหมือนกันนะ คือแน่นอนว่าเกมนี้จะมีมินิเกมต่างๆ ให้เราเล่นคือมากมายเลย คือพูดง่ายๆถ้าชอบ Minecraft และอยากเล่นเกมแนว GTA แบบออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่ครับผม นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่จัดจ้านมากๆเลยทีเดียว แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ ภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ 2 Derby King ซึ่งเกมนี้เป็นเกมในแข่งรถสุดบ้าระห่ำอีกเกมที่น่าสนใจนะ ถ้าใครที่กำลังมองหาเกมในแข่งรถโหดๆมันๆก็นี่แล้วก็ผมเกมไม่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจิมโหมดการเล่นเนี่ยคือหลากหลายมากๆเลยนะ เช่นชนกันในเกมแบบโซเวลอะไรอย่างงี้นะรถใครไม่ระเบิดแล้วก็รอดเป็นคนสุดท้ายก็ชนะเองนะอะไรอย่างงี้เป็นไงบ้าระห่ำไหมซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีโหมดการเล่นแบบอื่นๆก็ผมคล้ายๆเกมในพันด่านอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งแน่นอนจะมีด่านให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเกมนี้คือสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในรถภาพสวยก็เกมนี้ก็ภาพสวยพอสมควรนะ ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะคือมือถือสเปคกลางก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วแน่นอนว่าเกมนี้จะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วย ปรับแต่งรถก็ได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในแข่งรถพันด่านก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 1 Raji An Ancient Epic ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมผจญภัยมีในเรื่องก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี้คือเราจะถูกเลือกโดยเหล่าทวยเทพก็ผมให้มาห้ำหั่นกันเหล่าปีศาจนะ และเราเนี่ยจะได้แบกรับโชคชะตาก็ผมเพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้รอดอะไรอย่างนี้นี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าบอสต่างๆ มากมายนะคือบอกเลยในเกมนี้คือดุเดือดมากๆเลย ซึ่งภายในตัวเกมคือภาพสวยอลังการการสร้างพอสมควรนะไม่ใช่แค่การต่อสู้อย่างเดียวแต่ว่าจะมีปริศนาต่างๆให้เราแก้มากมายแล้วก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเกมเจ๋งๆอยู่ในเครื่องแล้วก็อยากแนะนำให้เราบ้างก็แนะนำกันได้นะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมที่สำคัญเนี่ยเกมยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมนั้นเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมถ้าอยากได้เกมเพิ่มเติมก็สามารถกดดูคลิปต่อไปได้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะเจอเกมมาเฟรนด์บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะ กดดูคลิปต่อไปได้เลย